ซ่งหย่งหมิงจักรพรรดิผู้เปลี่ยนทิศลมสงคราม ในยุคที่แผ่นดินจีนระส่ำระสายด้วยไฟสงครามและขุนศึกแย่งชิงอำนาจ จักรพรรดิซ่งหย่งหมิงทรงขึ้นครองราชย์ด้วยพระชนมายุเพียง 15 ชันษา พระองค์ทรงตระหนักถึงภาระอันหนักอึ้งที่อยู่บนบ่า และมุ่งมั่นที่จะนำพาอาณาจักรไปสู่ความสงบสุข ทว่าภัยคุกคามรอบด้าน ทั้งจากขุนศึกผู้กระหายเลือด และกลุ่มอำนาจในราชสำนักที่จ้องจะโค่นล้มบัลลังก์ทำให้หนทางของพระองค์เต็มไปด้วยอุปสรรค ซ่งหย่งหมิงทรงเริ่มต้นด้วยการรวบรวมขุนนางผู้ซื่อสัตย์และปราชญ์ผู้มีปัญญา เพื่อวางรากฐานการปกครองที่เป็นธรรมและสร้างความมั่นคงให้แก่ราชบัลลังก์ พระองค์ทรงให้ความสำคัญกับการพัฒนาการเกษตรและส่งเสริมการค้า เพื่อให้ประชาชนมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น และลดความขัดแย้งภายในอาณาจักร การตัดสินใจของพระองค์แต่ละครั้งล้วนมีความหมายต่อความเป็นไปของแผ่นดิน ภัยคุกคามจากภายนอกทวีความรุนแรงขึ้น เมื่อแคว้นเหลียงอันเกรียงไกรยกทัพประชิดชายแดน กองทัพของแคว้นเหลียงมีชื่อเสียงในด้านความโหดเหี้ยมและการทำลายล้าง จักรพรรดิซ่งหย่งหมิงทรงตระหนักว่าการเผชิญหน้าโดงอาจนำมาซึ่งความสูญเสียอย่างใหญ่หลวง พระองค์จึงทรงเลือกใช้วิธีทางการทูต โดยส่งราชทูตไปยังแคว้นเหลียงเพื่อเจรจาสันติภาพ ราชทูตนำเสนอข้อเสนอที่แสดงถึงความจริงใจและความปรารถนาดีของซ่งหย่งหมิง ทว่าผู้นำแคว้นเหลียงกลับปฏิเสธข้อเสนอ และยังคงเดินหน้าเตรียมการรุกราน ความหวังในการหลีกเลี่ยงสงครามเริ่มริบหรี่ลงทุกที ซ่งหย่งหมิงไม่ทรงย่อท้อ พระองค์ทรงสั่งให้เตรียมพร้อมรับมือกับการโจมตี และทรงวางแผนป้องกันอย่างรอบคอบ แม้การเจรจาสันติภาพจะไม่ประสบผลสำเร็จ แต่จักรพรรดิซ่งหย่งหมิงก็มิได้ทรงสิ้นหวัง พระองค์ทรงเล็งเห็นจุดอ่อนของแคว้นเหลียง นั่นคือความขัดแย้งภายและการกดขี่ข่มเหงประชาชน พระองค์จึงทรงวางแผนที่จะใช้จุดอ่อนเหล่านี้ให้เป็นประโยชน์ พระองค์ทรงส่งสายลับเข้าไปในแคว้นเหลียง เพื่อปลุกระดมประชาชนให้ลุกฮือต่อต้านการปกครองที่อยุติธรรม สายลับได้แพร่กระจายข่าวสารเกี่ยวกับความเมตตาและความยุติธรรมของซ่งหย่งหมิง ทำให้ประชาชนในแคว้นเหลียงเริ่มหันมาให้ความสนใจและสนับสนุนพระองค์ในขณะเดียวกัน ซ่งหย่งหมิงก็ทรงเสริมสร้างความแข็งให้แก่กองทัพของพระองค์ โดยการฝึกฝนทหารและพัฒนาอาวุธยุทโธปกรณ์ เมื่อกองทัพแคว้นเหลียงเริ่มเคลื่อนพลเข้ามารุกราน จักรพรรดิซ่งหย่งหมิงทรงนำทัพออกเผชิญหน้าด้วยพระองค์เอง พระองค์ทรงบัญชาการรบอย่างชาญฉลาด โดยใช้ภูมิประเทศให้เป็นประโยชน์ และใช้กลยุทธ์ที่เหนือความคาดหมาย กองทัพของแคว้นเหลียงต้องเผชิญกับความยากลำบากในการรุกคืบหน้า และถูกโจมตีอย่างต่อเนื่องจากกองกำลังที่ซุ่มซ่อนอยู่นอกจากนี้ ประชาชนในแคว้นเหลียงที่ได้รับแรงบันดาลใจจากซ่งหย่งหมิง ก็เริ่มก่อความวุ่นวายและโจมตีกองทัพเหลียงจากภายใน สถานการณ์ในแคว้นเหลียงเริ่มสั่นคลอน และขวัญกำลังใจของทหารเริ่มตกต่ำ ในขณะที่การสู้รบดำเนินไปอย่างดุเดือด จักรพรรดิซ่งหย่งหมิงทรงส่งทูตไปยังแคว้นอื่นๆ เพื่อขอความช่วยเหลือ พระองค์ทรงชี้ให้เห็นถึงภัยคุกคามจากแคว้นเหลียงที่มีต่อทุกแคว้น และเรียกร้องให้ทุกแคว้นร่วมมือกันเพื่อรักษาความสงบของแผ่นดินจีน หลายแคว้นตอบรับคำขอของซ่งหย่งหมิง และส่งกองทัพมาสนับสนุน ทำให้กองกำลังของพระองค์แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น กองทัพผสมผสานได้เข้าโจมตีกองทัพเหลียงอย่างหนักหน่วง ทำให้กองทัพเหลียงต้องถอยร่นกลับไป ซ่งหยงหมิงทรงได้รับชัยชนะในการรบครั้งสำคัญนี้ แต่พระองค์ก็ทรงตระหนักว่าสงครามยังไม่สิ้นสุด หลังจากการรบครั้งใหญ่ จักรพรรดิซ่งหยงหมิงทรงเสนอสันติภาพแก่แคว้นเหลียง โดยมีเงื่อนไขว่าแคว้นเหลียงจะต้องยุติการรุกรานและปล่อยตัวเชลยทั้งหมด ผู้นำแคว้นเหลียงจำต้องยอมรับข้อเสนอ เนื่องจากสถานการณ์ภายในแคว้นอยู่ในภาวะที่ย่ำแย่ ประชาชนไม่พอใจกับการปกครองของตน และกองทัพก็อ่อนแออย่างมาก เมื่อสันติภาพได้รับการลงนาม ซ่งหยงหมิงทรงปล่อยตัวเชลยทั้งหมดกลับคืนสู่แคว้นเหลียงด้วยความเอื้ออารี พระองค์ทรงแสดงให้เห็นถึงความเมตตาและความปรารถนาดีของพระองค์แม้ต่อศัตรู หลังจากสงครามหยุด จักรพรรดิซ่งหยงหมิงทรงมุ่งมั่นที่จะฟื้นฟูอาณาจักร พระองค์ทรงลดภาษีและส่งเสริมการเกษตร เพื่อให้ประชาชนมีอาหารเพียงพอ พระองค์ทรงสร้างโรงเรียนและสนับสนุนการศึกษา เพื่อให้ประชาชนมีความรู้และความสามารถ พระองค์ทรงสร้างระบบกฎหมายที่เป็นธรรมและบังคับใช้อย่างเสมอภาค เพื่อให้สังคมมีความสงบเรียบร้อย ภายใต้การปกครองของซ่งหยงหมิง อาณาจักรเจริญรุ่งเรืองอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน ประชาชนมีความสุขและสงบสุข อย่างไรก็ตามความสงบสุขของอาณาจักรก็ต้องเผชิญกับภัยคุกคามอีกครั้ง เมื่อกลุ่มอำนาจในราชสำนักที่เคยจ้องจะโค่นล้มบัลลังก์เริ่มเคลื่อนไหวเพื่อแย่งชิงอำนาจ กลุ่มคนเหล่านี้ได้วางแผนที่จะลอบปลงพระชนม์จากจักรพรรดิซ่งหยงหมิง และแต่งตั้งผู้ที่ตนสนับสนุนขึ้นครองราชย์แทนจักรพรรดิซ่งหยงหมิงทรงล่วงรู้ถึงแผนการร้ายนี้ แต่พระองค์ก็มิได้ทรงตื่นตระหนก พระองค์ทรงวางแผนที่จะกำจัดกลุ่มคนเหล่านี้อย่างเงียบๆ โดยไม่ให้เกิดความวุ่นวายในอาณาจักร จักรพรรดิซ่งหยงหมิงทรงเรียกขุนนางผู้ซื่อสัตย์และปราชญ์ผู้มีปัญญามาร่วมหารือ พระองค์ทรงเปิดเผยแผนการร้ายของกลุ่มอำนาจ และขอให้ทุกคนร่วมมือกันกำจัดกลุ่มคนเหล่านี้ ขุนนางและปราชญ์ต่างเห็นด้วยกับแผนการของซ่งหยงหมิง และให้คำมั่นสัญญาว่าจะให้ความช่วยเหลืออย่างเต็มที่ ซ่งหยงหมิงทรงวางแผนอย่างรอบคอบ โดยให้ขุนนางและปราชญ์แต่ละคนทำหน้าที่ที่แตกต่างกัน เพื่อให้แผนการดำเนินไปอย่างราบรื่นและมีประสิทธิภาพ ในคืนหนึ่งกลุ่มอำนาจได้ส่งมือสังหารเข้ามาในพระราชวังเพื่อลอบปลงพระชนม์จักรพรรดิซ่งหยงหมิง มือสังหารได้แทรกซึมเข้ามาในพระราชวังอย่างเงียบๆและมุ่งหน้าไปยังห้องบรรทมของซ่งหยงหมิงทว่า ในขณะที่มือสังหารกำลังจะลงมือ ขุนนางผู้ซื่อสัตย์และทหารองครักษ์ได้ปรากฏตัวขึ้นและเข้าขัดขวาง มือสังหารต้องเผชิญหน้ากับการต่อสู้ที่ดุเดือดและถูกจับกุมในที่สุด เมื่อแผนการลอบปลงพระชนม์ล้มเหลว จักรพรรดิซ่งหยงหมิงทรงสั่งให้จับกุมกลุ่มอำนาจทั้งหมด และนำตัวมาลงโทษกลุ่มอำนาจถูกตัดสินว่ามีความผิดฐานบฏและถูกประหารชีวิต ซ่งหยงหมิงทรงแสดงให้เห็นถึงความเด็ดขาดและความยุติธรรมของพระองค์ และทรงกำจัดภัยคุกคามต่อราชบัลลังก์ได้อย่างราบคาบหลังจากนั้น อาณาจักรก็กลับคืนสู่ความสงบสุขอีกครั้ง ตลอดรัชสมัยของจักรพรรดิซ่งหยงหมิง พระองค์ทรงปกครองอาณาจักรด้วยความเมตตาและความยุติธรรม พระองค์ทรงให้ความสำคัญกับการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน และทรงสร้างความสงบสุขให้แก่แผ่นดิน พระองค์ทรงเป็นที่รักและเคารพของประชาชน และได้รับการยกย่องว่าเป็นจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ ซ่งหยงหมิงทรงเป็นตัวอย่างของผู้นำที่เปี่ยมด้วยสติปัญญาความกล้าหาญและความเมตตา เรื่องราวของจักรพรรดิซ่งหย่งหมิงยังคงถูกเล่าขานสืบต่อกันมาจนถึงปัจจุบัน เรื่องราวของพระองค์เป็นแรงบันดาลใจให้แก่ผู้คนมากมาย ให้ยึดมั่นในความดีงาม ความยุติธรรม และความเมตตา และให้มุ่งมั่นที่จะสร้างสรรค์สังคมที่สงบสุขและเจริญรุ่งเรือง แม้ในยามที่บ้านเมืองเผชิญกับความยากลำบาก ซ่งหย่งหมิงทรงเป็นสัญลักษณ์แห่งความหวังและพลังใจ ที่จะนำพาผู้คนก้าวข้ามอุปสรรคและสร้างอนาคตที่ดีกว่า และด้วยสติปัญญาอันล้ำเลิศความเมตตาที่เปี่ยมล้น และความกล้าหาญที่หาได้เปรียบ จักรพรรดิซ่งหย่งหมิงจึงมิได้เพียงแต่ยุติสงครามเท่านั้น หากแต่ยังได้เปลี่ยนทิศทางของลมสงคราม เปลี่ยนจากความขัดแย้งและการทำลายล้างมาเป็นการสร้างสรรค์และความเจริญรุ่งเรือง พระองค์ทรงเป็นจักรพรรดิผู้เปลี่ยนทิศลมสงครามอย่างแท้จริง นามของพระองค์จะจารึกในประวัติศาสตร์ตลอดกาล